สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่นนะครับ Valo เทคนิคใหม่นะครับ หมุน หมุนไปเฮ้ย กูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไรเนี่ย กูเป็นอะไรนะเฮ้ย อะไรครับเราก็จะเล่นดีๆนะครับ เนี่ยครับไตแล้วครับ
Charge and shoot. Easy enough.
เป็นแค่เป็นท้อง
Quick feet, quick trigger.
เอาเว้ย เอ้ยเอ้ย เอาไปของปีศาจ มาดิ ปึ๊บนี่นี่นี่เขาไม่ทันผมหรอกเขาไม่ทันผมหรอกมือผมไวฟิบฟับ ไวเกินไง หน้ากูหมุนด้วยไง เอ้ยมาดิเอ้ยมาดิ เอ้ย ไอ้หยอชิปุยหยอ ไป
Back up.
<laughs> กูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> กูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เออดี เล่นอย่างงี้แพ้ครับเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้เรื่องครับ อืม เดธแมทเขาไม่มีใครจริงจังหรอก ใช่ไหม ปืนมันแตกก็เข้าใจ
Kill. Bye, monsieur. That's three. Four down.
คมคม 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 มาสิมาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ
Try.
หัวแตก อีกแล้วโอ้เจ็บจังเลย หัวแตกครับ ไปรถอัด ปึ๊บ นี่ครับ
Taken out.
ยิงแล้วหายไป ผมอะ ได้ทั้งวันอะ ออกมา เร็ว โอ้โห แคมป์เลยเหรอ ไม่ได้กินไม่ได้กิน เทพดมเมาส์สั่น เทพดมเมาส์สั่น <laughs> เทพดมเมาส์สั่น อุ้ย เขาก็เก่งเอาเรื่องครับ ยิงไม่ได้ก็ต้องแตกนะครับ มาสิ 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 อุ้ย หมดแรงแล้วครับหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว เป็นไงโดนนัดเดียว เป็นไง งง เอ้ย เอ้ย
Got one.
โอ้ย
Go away.
วิร้อยสี่แปดเหลือไว้ทำไม
What?
หลังๆก็แบบเริ่มเงียบแล้วเริ่มเงียบตายบ่อยเงียบเลย ตายบ่อยเงียบ ไม่มีอะไรพูดครับ นอนครับ นอนดีกว่าครับ
Bye-bye.
เริ่มพูดได้แล้วเริ่มพูดได้แล้ว
That's three.
เจ็บจนตาย
Smart move.
สวัสดีพี่ไปละ